สวัสดี <coughs> ผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ไปอยู่ผมนะ พี พี Gamer กันอีกแล้วนะกับเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ ในซีรีส์ของ Survival Craft นะฮะ ก็ผมก็ไม่สบายนิดหน่อยนะทำให้มีอาการไอนะโอเค จาก part ที่แล้วนะผมได้สร้างบ้านหลังนี้เสร็จบ้านใต้ดินนะ แล้วก็ตอนปิดคลิปคลิปที่แล้ว ผมเจอแกะสองตัวพอดีนะผมเลย ตอนปิดคลิปเสร็จผมก็วิ่งไปฆ่ามัน แล้วก็มาทำเตียงนะเตียงที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะ โอเคครับ มาต่อกันนะ เดี๋ยว มืด วันนี้ผมจะไปหาอุปกรณ์ หาเหล็กนะ ถ้าผมจะเอาไปทำอะไร ผมจะเอาไปพวก ทำเป็นฟาร์มด้วยนะ โอเค ไม่มีเหล็กก็ไม่มีน้ำอะ ขุด โอเค ไม่กล้าลงไปว่ะ ลงไปแต่ชิบหาย ผมไม่ลงดีกว่า หูดังฐาน ขุดขุดขุด <coughs> วันนี้ได้ฟาร์มถ่านรัวๆแน่ โอเค แบบเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ โอเค ที่มันผมเห็นหัว โอ้ไม่นะหมู <laughs> ไม่ตายด้วย <coughs> โอ้ยแหลกแหลกแหลก เออ เจอแหล่งน้ำแล้ว เจอโอเอซิส กินเนื้อก่อน หมด <coughs> ผมจำได้ว่าผมเจอวัวตัวหนึ่งนะไปไหนแล้ววะ เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเออเดี๋ยว วีด ทำเผาได้แล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ใส่ได้ทุกอย่างเลย โอเค <coughs> ทำดาวเหล็กด้วยดีกว่านะ ถ่านมีตั้งห้าสิบเอ็ด ตั้งเยอะ <coughs> ผมได้เปิด <coughs> อันนี้ไปบ้างเลยไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยเหี้ยเปิดที่อยู่ดีว่ากูก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่เย็นวะ กูก็เปิดตอนไหนวะ เออเนาะ ผมเปิดตอนผมไปเล่นแบบอื่นแน่เลย โอเคไปต่อ ผมก็เจอ <coughs> เหมือนเจอโอเอซิสอะ แต่ทะเลทราย อือล่วง ดีนะกูไม่ตาย เอาไปทำกระจกนะ ผมจะได้มีอุปกรณ์ทำฟาร์มด้วย <coughs> จะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้โชเวลผมแตกอะ มืดแล้วอะ ชิบหายแล้วไง เขาถึงหกสี่แล้วแล้วกัน ที่เขาขึ้นไปข้างบน เคขึ้นได้แล้ว ถึงบ้านแล้ว เปิดประตูเล่นหนาพ่วงเนี่ย โอเค จะทำอีกห้าอัน ขุดตรงนี้ได้ดีกว่า มีปัจจัยอย่างอื่นมาแปะ อืม โอเค ใกล้หมดละ ขุดไปขุดไป เอาแล้วกูไม่มีทางขึ้นอีก โอเค วางไว้ อะไรวะ <coughs> อยู่หาแล้วกู โหยังไม่หมด เยอะไปไหนเนี่ย โอ้ย แค่เดียวกันไหมวะ เออหมดแล้วฮะ โอ้ยังไม่หมดอีก โอ้โคตรเยอะเลย แหล่งมั่วสุม monster แน่เลยตรงนั้นอะ โอเคปิดไว้ ชื่อดีข้างล่างเดี๋ยว monster เกิดเต็มอะ เกิดไม่ได้ละ โอเค โอ้โห ข้างบนยังอยู่ โอเคแล้วเรียบร้อย แปะไว้ พอเสร็จยัง เสร็จแล้ว ไก่หน่อย เดี๋ยวไก่เสร็จแล้วผมใส่นี่ต่อเลย ไม่ทัน มืดจังเนี่ย ได้ทำนอนจุด save point โอเคใกล้มืดแล้ว เผื่อน้องเขียวเกิด <coughs> ไหนขอดูพระอาทิตย์ตกหน่อย ว้าว หมดละหมดละ นอนได้ยัง โอเคได้แล้วเนอะนอนเลย โอเค ตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ โอเค ไม่มี monster เกิดฮะ ตัดต้นไม้ดีกว่า <coughs> ครับใหม่เลยแล้วกัน ขี้เกียจเดินกลับบ้านละ ทำขวานหิน จะได้ขุดเร็วขึ้น เดี๋ยวไปขุดต้นใหญ่ ได้มาเยอะแน่ <coughs> กูก็ไอจัง โอเค ไว้ที่นี้ก่อน คลิปละ โอเค ล้างบาตรต้นไม้ฮะ ขุดมา <coughs> ที่โชคดีนะไม่มีเสียงคนอื่นมาแทรกแซงเหมือนคลิปเก่าๆ <coughs> สุดยังเนี่ยโอ้ยไม่สุดอีกเคสสุดพอดีเลย ลงไหมลงไหม มาน่าจะหมดต้นแล้วแหละ ขุดลงเลย อีก แป๊บนึงผมจะปิดคลิปแล้ว อู้เปิด โอ เค อ้าวเก็บไปแล้วเหรอ ของขึ้นไปเก็บบนบ้านดิบนในบ้านดีกว่า <coughs> กินเนื้อก่อน เปิด ผลไม้ โอเคนะ จะมีเสียงคนอื่นแทรกซ้อนไหมวะเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคโอ้ยชิบหาย ตกตกตก ง่ายกว่าว่ะ โอ้โหกูจะตก ตลอด โอเคนะอุ ให้กูตื่นตื่นพลาดตลอดเลย เมาส์มือลื่นนะมือลื่นมือลื่น โอเค ผมคราฟกล่องแล้วก็ของเก็บดีกว่า <coughs> หากล่องมาหน่อย กล่อง ได้สามกล่องก็ยังดีอะ พอดีเลย เฮ้ยใส่อะไรดีพวกต้นไม้แล้วกัน โอเคนะ ใส่พวกอุปกรณ์อาหารนะ หนังไม่ใช่อาหารเหรอวะ นี่ใส่พวกอุปกรณ์อื่นๆทั่วไปนะ ดูใส่ไป ใส่ไปนะ ดาบ โอเค เดี๋ยวกินอาหารก่อน เดี๋ยวข้าวหมด หิวโอเคเอาไก่มา ยำ ปิดคลิปเลย